มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ย้อนฟังเชียร์เล่าถึงรักครั้งเก่ากับกอล์ฟนะคะ บอกว่าเขาทุ่มเทมาก รับเป็นคนที่บอกเลิกเอง ชาวเน็ตยังคงฟินไม่เลิกกับเรื่องราวความรักครั้งเก่าของกอล์ฟพิชยะ แล้วก็เชียร์ ฑิฆัมพร ที่หวนกลับมาเจอกันอีกครั้งในรายการร้องข้ามกำแพงนะคะ ล่าสุดค่ะมีการย้อนไปถึงรายการ Club Friday Show ที่เชียร์เคยไปเป็นแขกรับเชิญนะคะ พร้อมแชร์คลิปรายการนั้นในแฮชแท็กด้วยความประทับใจกันใหญ่ค่ะ ย้อนกลับไปในรายการเชียร์เคยเล่าว่าความรักครั้งแรกเกิดขึ้นตอนอายุสิบกว่าปีนะคะ จากนั้นตอนที่เชียร์เข้าวงการแล้ว วันหนึ่งกำลังจะข้ามไปฝั่งสยาม เพื่อไปหาเพื่อนก็เดินสวนกับผู้ชายคนหนึ่งแล้วก็คิดในใจว่าคนนี้หน้าตาดี แต่เขาเดินกลับมาเพื่อขอเบอร์เชียร์จากเพื่อน ซึ่งคนที่พูดถึงนี้เป็นคนดังในหมู่วัยรุ่น ตอนนั้นยังไม่ได้เข้าวงการเต็มตัว จากนั้นก็ได้โทรคุยกันคบกันในช่วงระยะเวลาหนึ่ง แต่ว่าช่วงนั้นเชียร์ทำงานหนักมากจนแทบไม่มีเวลาได้ใช้ชีวิตแบบวัยรุ่นทั่วไป ต้องเรียนแล้วก็ถ่ายละครไปพร้อมๆกัน มันมีโอกาสน้อยมากที่เราจะใช้ชีวิตวัยรุ่นทั่วไป แทบจะไม่มีเลย แต่ความจริงแล้วเป็นความรักที่เชียร์เสียดาย เพราะเขาเป็นคนหนึ่งที่เราสัมผัสได้ว่าเขาตั้งใจจริงๆ เขามีความพยายามจริงๆ เชียร์ไม่เคยเจอใครโทร missed call หาเชียร์ได้เยอะที่สุดในชีวิตเท่ากับคนนี้มาก่อน ในเมื่อจังหวะเวลาที่มันไม่ใช่ และไม่ลงตัวกัน เชียร์ก็เลยเป็นคนบอกเลิก หลังจากที่บอกเลิกวันนั้นเชียร์ไม่รู้เลยว่ามันทำร้ายจิตใจเขามากแค่ไหน แต่บังเอิญได้มารู้ทีหลังว่าความรักในวัยเด็กตอนนั้น มันยังติดอยู่ในใจของผู้ชายคนนั้น แต่ในรายการเชียร์เองไม่ได้บอกว่าใครนะคะ ซึ่งวันนี้ก็รู้แล้วว่าคนนั้นก็คือกอล์ฟพิชยะ ที่สองคนได้มีโอกาสเจอกันอีกครั้งนะคะ เพื่อที่จะมาปลดล็อกความในใจ กลายเป็นเพื่อนที่คอยยินดีกับความรักของแต่ละฝ่ายในปัจจุบันค่ะ ย้อนฟังเชียร์เล่าถึงรักครั้งเก่ากับกอล์ฟนะคะ บอกว่าเขาทุ่มเทมาก รับเป็นคนบอกเลิกเองค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ